สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อ Random เขารู้สึกยังไงกับคุณในเชิงลึกจริงๆ และก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนให้กับช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาก็จะมีถึง 9 รสชาติด้วยกันนะคะ มานำเสนอได้แก่รสคัสตาร์ดรสเมลอนรสใบเตยรสกล้วยหอมรส marble choc รสคาปูชิโน่รสสตรอเบอรี่รสมะพร้าวและรสนมฮอกไกโด หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทั่วไป ยังไงขอฝากขนมยูโรเค้กนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ด้อมธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในเชิงลึกจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ การอ่านไพ่ของกวางนะ เป็นการอ่านไพ่แนวสไตล์เล่าเรื่องนะคะ ก็จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวโดยการสุ่มไพ่ขึ้นมาฉะนั้นเรื่องราวในการที่กวางเปิดแต่ละ EP ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปไหนไม่ตรงนั่นแปลว่าพลังงานคลิปนั้นไม่ใช่เพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ควรเอาการดูดวงโดยรวมนะคะ ไปเป็นดวงส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะเพื่อนๆ ดูเป็นนิทานเป็น guideline นะคะสถานการณ์อาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ อะไรที่มันดราม่าไม่ตรงกับเราไม่ฮิวใจก็ข้ามไปได้เลย แต่สำหรับคนที่เขามีปัญหาจริงๆอะนะคะ เขาอาจจะได้แนวทางอะไรกลับไปนะคะ กับการอ่านไพ่เปิดไพ่ของกวางก็ยินดีนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเรามาเปิดกันเลยนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในเชิงลึกธาตุน้ำมีพิจิกกรกฎขอเปิดเป็นสถานการณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง10ไม้เท้านะคะ หน่วงหน่วง 4ถ้วย มาพูดถึงความพยายาม ความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหรอ มีคนหนึ่งที่กำแพงสูงมากเลย Hierophant เหมือนความสัมพันธ์ไม่ค่อยพัฒนาเนาะ เดิมๆ ทรงๆ ยังไงก็ไม่รู้อะ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยจอยกับเรา หรือเขาไม่ได้คิดอะไรกับเรากันแน่ คือ ความสัมพันธ์เนี้ย คนหนึ่งพยายามทุ่มเท คนหนึ่งพยายามที่จะเข้าไปรักอะ และมีอีกคนหนึ่งที่แบบมีกำแพงมากๆ จะเป็นคุณหรือเป็นเขา Hierophant the Fool สุดท้ายแล้วธาตุน้ำคุณจะปล่อยวางจากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เหมือนคุณจะทำจนกว่าคุณรู้สึกว่าคุณหมดแรงที่จะไปต่อ หรือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนไม่มีความหวัง ดูเหมือนไม่มีอนาคตอะ คุณก็เลือกที่จะปล่อยวางนะ คุณก็เลือกที่จะใช้ธรรมะแล้วก็ยอมรับความจริง และเป็นฝ่ายเดินออกมาจากจุดนี้ก็ได้ อาจจะเป็นตัวธาตุน้ำก็ได้ที่คุณรู้สึกคุณแบก ความรู้สึกอะไรตั้งมากมาย คุณพยายาม ลงทุนอะไรไปตั้งมากมาย แต่เขากลับไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ หรือเขาเมินเฉยอะ อาการเหมือนคนเมินเฉย เหมือนคนไม่ได้สนใจว่าความพยายามของเราเนี่ยมันอยู่เคียงข้างเขามาเสมอ แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไปสุดได้แค่เนี้ย คุณจะเริ่มถอยออกมานะคะ คุณจะไม่แบกไปจนถึง10ไม้อะ หรือถ้ามันสุดๆ สุดวิสัย หรือถึงที่สุดเนี่ย คุณจะค่อยๆลดบทบาทตัวเองที่คุณไปอยู่ในชีวิตเขาหรือไปทำอะไรเพื่อเขา แล้วคุณจะเริ่มใช้ธรรมะ เริ่มมองความจริง เริ่มเห็นสัจธรรมอะไรบางอย่างว่าความดีมันซื้อใจเขาไม่ได้จริงๆ ความดีซื้อความรักกับคนที่เราเข้าไปรักผิดคนไม่ได้จริงๆ แล้วคุณจะไม่เสี่ยง ไม่พาตัวเองไปเสี่ยงในความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณนั้นน่ะเจ็บไปเรื่อยๆ The Fool มันคือความเสี่ยงสุดท้าย เดี๋ยวคุณจะออกมาได้เองนะคะ หรือเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าในวันที่มันสายไปก็ได้นะ เหมือนคุณทำไปก่อนน่ะ คุณพยายามไปก่อน Hierophant ค่ะ Hierophant ราชาดาบ คุณอาจจะได้รับแต่ความเย็นชาหรือเปล่า ราชาไม้เท้านะคะ คือเหมือนเราเดาความรู้สึกเขาไม่ออก มองเขาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่ เหมือนเขาอะรับความหวังดีของเราอะในทุกๆเรื่องนะคะ อาการเขาอะเหมือนกับคนที่รับความหวังดีกับเราในทุกๆเรื่อง แต่เขาเหมือนไม่ค่อยมีปฏิกิริยา action กลับมา support ให้เรารู้สึกว่ามันมีความสมดุลในการให้ในการรับนี้กันยังไง คุณมองแบบนั้นน่ะ คือธาตุน้ำพูดตรงๆนะ เราอย่าพยายามใช้ความดีหรือการให้เพื่อหวังว่าเราจะได้ความรักจากใครเลย ถ้าเขาจะรักเราจริงๆอ่ะ เขาจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแล้วเขาต้องทำอะไรให้มันเท่าๆกันกับเรา การเท่ากันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องมาวัดกันมูลค่าในเรื่องของเงินทองหรืออะไรนะ ไม่ใช่การให้ไปแล้วเขาให้กลับโห คือตัวเลขในราคาของมันต้องเท่ากันมันไม่ใช่ มันพูดถึงความใส่ใจอะ จริงๆการให้ระหว่างเราทั้งคู่อะ ราคาของไม่จำเป็นต้องเท่ากันเลยนะคะ ใครมีทรัพยากรมากให้มากกว่า ใครที่มีทรัพยากรน้อยกว่า ก็ให้น้อยกว่า แต่การให้นั้นน่ะมันไม่ได้วัดกันว่าของนั้นราคาเท่าไหร่ แต่มันวัดกันที่คุณค่าทางจิตใจว่าเขาอะเอาใจใส่เราหรือดูแลเรา หรือพยายามเท่ากับที่เราพยายามไหมอะค่ะ มันวัดกันที่การกระทำนะคะ แต่ถ้าเรามามองกันด้วยมูลค่าตัวเลขอะ มันจะกลายเป็นอาซิมอาหวัง <chuckles> แบบนั้นกันไปนะคะ โอเคไหมล่ะ อ่ะ ไพ่อยากจะสื่อสารแบบนี้เห็นไหม 6เหรียญเข้ามาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำเลยไพ่6เหรียญขึ้นมาเลยอะ คุณสามารถพิจารณาได้อะธาตุน้ำ ว่าการเข้ามาของเขาอะเป็นการเข้ามาเพื่อหวังอะไร นะคะ คุณลองไม่ตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการดูนะ คือไม่ได้ให้ในทุกๆเรื่องในสิ่งที่เขาอยากได้อะและคุณดู action ของเขาซิว่าเขาจะสม่ำเสมอกับเราไหมอะมันไม่ใช่เป็นการตั้งโจทย์เพื่อทดสอบเขานะสิ่งเนี้ย แต่ความรักอะอะไรก็ตามนะคะ ที่ มันจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราหยุดให้หรือเราพยายามที่จะให้อะ ทุกอย่างเขาจะเป็นเหมือนเดิมกับเรา โดยที่คุณน่ะไม่ต้องไปใช้กฎทดสอบอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปใช้เกมทดสอบเลยให้มันทดสอบกันไปตามสถานการณ์ที่มันเป็น ธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ เด็กไม้เท้าราชาเหรียญเนาะ8ดาบ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ ก็รู้สึกชอบเขาไง Lover เข้ามาเลย คุณรู้สึกชอบเขาบางครั้งคุณหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าทำไมคุณถึงรู้สึกกับเขามากขนาดเนี้ย รู้สึกไปในลักษณะเหมือนอยากเปย์อยากทุ่มเทเลยอะ บางทีคุณยั้งตัวเองไม่ได้คุณหยุดตัวเอง <chuckles> ไม่ได้ในเรื่องของความทุ่มเทอะเหมือนเราพยายามตามใจตัวเองเหมือนเราเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วเรานึกถึงเขาเราก็อยากจะให้เขาอยากจะเอาอันนี้ให้เขา หรืออยากจะให้คำปรึกษาเขานู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง นะคะเพราะมันมาจากเจตนาในใจของคุณลึกๆแต่คุณน่ะพยายามที่จะใช้เหตุผล นะคะ ในการหยุดความรู้สึกนี้ อยากจะหยุดเป็นผู้ให้นะคะหยุดในเรื่องของการทุ่มเทเพราะคุณดูสถานการณ์แล้วมันดูเหมือนเราเสี่ยงมากเกินไป <chuckles> คุณมองแบบนั้น แต่ด้วยที่คนธาตุน้ำเนาะคุณเป็นคนที่รักจริงอะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรตามความรู้สึกมากกว่าใช้เหตุผล นะคะเรื่องของความรักอะมันใช้ความรู้สึก มากกว่าเหตุผลอยู่แล้วนะคะเหตุผลน่ะมัน ก็สำคัญนะธาตุน้ำเราอาจจะต้องเอามาใช้เพื่อควบคุมใจตัวเอง บางทีอะการที่เราให้ในแบบที่เขาเองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรอะแต่มันเหมือนเราไปยึดติดว่าเราต้องได้อะไรตอบแทนกลับมาด้วยเรื่องของความรักอะ คือ การที่เราให้เขาอะเรายังตัดสินใจเองเลยธาตุน้ำและถ้าเขาจะตอบแทนอะไรเราจะด้วยความรักความสม่ำเสมอการกระทำการดูแลเอาใจใส่อะไรก็แล้วแต่เขาก็ควรเป็นคนเลือกเหมือนกันถ้าเขาเลือกที่จะทำให้เราโอเคนั่นแปลว่าความรู้สึกเขาอินเท่าๆกับเรา เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ทำให้เราก็แสดงว่าธาตุน้ำอะคุณอาจจะอินเยอะกว่าเขาหรือเปล่า นะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ ฉะนั้นน่ะ ใครจะทำอะไรให้ใครแบบไหน ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของการเลือกด้วยหัวใจ นะคะ ขนาดเราเลือกทำให้เขาเราก็เลือกทำด้วยหัวใจ แต่ถ้าเขาจะทำให้เรากลับไหม หรือทำให้เรา แบบไหน เขาก็มีสิทธิ์เลือกที่จะทำเหมือนกัน แต่การที่เขา ทำกลับมาให้เรามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ธาตุน้ำไง คุณคาดหวังอะไรอะธาตุน้ำ คุณอาจจะคาดหวังว่า ถ้าเขาทำแบบนี้แสดงว่าเขารู้สึกกับเรามีใจให้เราอย่างนี้หรือเปล่า แล้วคุณอาจจะเปรียบเทียบไหมว่าใครทำเยอะกว่าใคร ใครรักมากกว่าใคร มันจะกลายเป็นสภาวะแบบนั้น ถ้าเรามีความรู้สึกเป็นสภาวะแบบนั้น กวางมองว่าความสัมพันธ์มีปัญหาแน่นอนในอนาคต นะคะ กวางมองว่าเขาก็น่าจะ action กับคุณนั่นแหละ แต่เขาอาจจะ action ในรูปแบบของเขาที่เราเอามาเปรียบเทียบกันว่า ยังไงเราก็ทำให้เขาเยอะอยู่ดีนะ เราก็จะไปคิดในมุมนั้น เอาให้แต่พอดีนะธาตุน้ำ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะคะ ในการหยิบยื่น เราก็ต้องยั้งตัวเอง นะคะ อย่าไปคิดแทนเขา อย่าไปคิดแทนว่า เขาทำแบบนี้เขารักเราน้อยกว่าที่เรารักหรือเปล่า เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนั้น 8 ดาบ เราต้องมีขอบเขตแล้วก็ balance ให้ดี นะคะ 8 ดาบ อัศวินเหรียญ แล้วก็มีไพ่7ไม้เท้า เห็นไหม คุณก็ยังคิดว่าคุณเป็นฝ่ายพยายามมากกว่าอยู่ดี เหนื่อย ต้องดูด้วยว่าการพยายามของเราเนี่ยเขาเรียกร้องหรือเปล่า หรือว่าคุณทำเอง ถ้าเราทำด้วยตัวเองอะ โดยที่เขาไม่เรียกร้องอะไรจากเราเลยอะ คือเราเต็มใจให้อะ เราเต็มใจที่จะรู้สึกกับเขา อินกับเขา เต็มใจที่จะให้สิ่งนั้นกับเขาอะ และเขาอาจจะไม่ได้เลือกให้มากเท่ากับที่เราให้ เราจะเจ็บเอานะคะ balance หน่อย balance กับความสัมพันธ์หน่อย เรามาดูฝั่งเขากันบ้างอะ เราจะได้รู้เลย ว่าคุณอินอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าเขาอินกับคุณด้วย มาดูสถานการณ์ฝั่งเขาที่มีต่อธาตุน้ำค่ะ 3ไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ ธาตุน้ำเขาก็อินกับเรานะ ดูจากไพ่น่ะ Justice แล้วก็มีไพ่ Empress เขาอินกับเราค่ะ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เขา ให้เรากลับอะ เขาอาจจะไม่สามารถทำเท่าเทียมกับเราได้อะ กวางถึงบอกไงว่าเราอย่าไปวัด กันที่มันเป็นตัวเลขอะ คือเราต้องวัดในเรื่องของการกระทำมากกว่า ฉะนั้นน่ะรูปแบบความสัมพันธ์การให้การรับอยู่ที่การกระทำจริงๆ เขาก็พยายามที่จะทำในรูปแบบของเขานะ มันก็มาพูดถึงความรักอะ เห็นไหม ราชินีถ้วย Empress เนี่ย ก็มาพูดถึงความใส่ใจการ take care นะคะ แต่เขาอะอาจจะพยายาม ในรูปแบบ รูปแบบการดูแลในเรื่องของความรู้สึกของคุณมากกว่า แต่เขาว่ามีขอบเขตนะคะ มีขอบเขต เขาอาจจะไม่ใช่คนหวาน ไม่ใช่คนหวือหวาหรือเปล่าธาตุน้ำ เวลาที่เขาแสดงอะไรออกมา เขาจะทำอย่างมีเหตุผล หรือทำทุกอย่างให้มันมีความหมายมากกว่าทำพร่ำเพรื่อ ธาตุน้ำคุณเป็นสายเปย์ตัวยงหรือเปล่าเนี่ย คุณอาจจะเป็นสายเปย์พร่ำเพรื่อไหมธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่คือไม่ได้เลยเวลามีความรักเนี่ย คือเราอดได้แต่เขาต้องอิ่ม คุณจะเป็นสไตล์นั้นเลย ถ้าคุณไปเจอคนที่ไม่ดีนะ คุณโดนหลอกได้เลย แต่เนี่ยคุณดันเจอคนที่ เขาก็ไม่ได้เลวร้ายกับคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่เก็ตในสิ่งที่เขาทำแค่นั้น เขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรกับเรา นะคะ แต่จริงๆอ่ะเขามี action กับเรานะ แต่มันอยู่ในรูปแบบที่เขารู้สึกสบายใจอ่ะธาตุน้ำคุณเข้าใจไหมเนี่ย คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีการทำอะไรสม่ำเสมอหรือให้เรื่อยๆนะคะ ให้ความใส่ใจ take care การสื่อสารนะ ส่วนเขาอะเหมือนกับถ้าเขาให้อะไรคุณเขาให้ตูมเดียว คือสิ่งนั้นมันต้องมีความหมายอยู่ในความรู้สึกของคุณไปตลอด มันจะเป็นการสร้างความประทับใจอะ เขาจะให้ในรูปแบบ อะไรที่มันดูเขาวางแผนมาแล้วอะเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณไปอะถึงมันอาจจะไม่บ่อยนะ แต่มันทัดใจคุณเข้าใจไหม เขาต้องการ ให้หรือทำอะไรในแบบที่คุณจะลืมเขาไม่ลงเลยอะ เข้าใจใช่ไหมเนี่ย เขามีรูปแบบของเขา คือธาตุน้ำคุณอย่าคิดเยอะนะ คุณเป็นคนที่หวั่นไหวแล้วคุณเป็นคนที่คิดเยอะ เหมือนเราไปรู้สึกว่าเราพยายามมากกว่าซะงั้น อย่างเงี้ย เพราะเราเรื่อยๆไง เราให้ไปสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยนะ จนมันเป็นของชิ้นใหญ่หนึ่งอัน เนี่ยกวางจะพูดให้คุณเห็นภาพ ส่วนเขาอาจจะไม่ได้สะสมอะไรไปเรื่อยๆแบบคุณ แต่พอเขาให้คุณครั้งหนึ่งอะ คือมันใหญ่โตมโหฬาร ความรู้สึกคุณจะใหญ่โตมาก วันนั้นคุณจะใจฟูมาก อย่างเช่นเขาไม่เคยบอกรักเลย แต่เขาอยู่มาวันนึงเขามาบอกรักคุณแค่ครั้งเดียวอะ คุณก็ฟูแล้ว ใจฟู ความรู้สึกฟู แทบจะกรี๊ดเลย แทบจะ วิ่งไปหลังบ้านแล้วคุณไปกรี๊ดเอาเลย คุณจะมีอาการแบบนั้นเลยค่ะ เนี่ยมันจะต่างกันในรูปแบบนี้นะคะ แต่ละคนน่ะ กวางมองว่าแสดงออกในเรื่องของความรักไม่เหมือนกันนะ ขอดูไพ่ Justice หน่อย Justice Chariot นะคะ โอ้ ธาตุน้ำสบายใจได้เลย เขาจริงจังกับคุณนะ แต่เขาอะมาในสไตล์แบบนิ่งๆอะ สไตล์แบบจริงใจนะ จริงใจนะ และเขาไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าการกระทำของเขาอะ ที่มันเป็นแบบเนี้ย คือการแสดงออกของเขาในรูปแบบของเขาที่เขาแสดงออกแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณเจ็บได้ มันจะทำให้คุณคิดมากได้อะค่ะ คุณดันไปตีโจทย์ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร ดันไปตีโจทย์ว่าเขาไม่รักอย่างเงี้ย แต่จริงอะกวางมองว่าเขาลึกซึ้ง เขามีใจให้คุณอย่างลึกซึ้งเลยนะ มันเป็นความลึกซึ้งอะค่ะ ไม่พร่ำเพรื่อนะคนเนี้ย เรามาเปิดในแง่ความรู้สึกกันนะว่าเขารู้สึกรักคุณไหมความรู้สึกลึกๆของเขาเลยก็แล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ สองไม้เท้านะคะเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงเขามีความสุขนะ เวลาได้อยู่กับคุณได้คุยกับคุณมันทำให้เขามีชีวิตชีวามี passion หรือตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขารู้สึกว่าชีวิตเขามันมีสีสันน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ introvert แต่ธาตุน้ำอาจจะเป็นแนว extrovert เปล่า แนวคนที่แบบ alert อะชีวิตตื่นมาต้อง alert ต้องดี๊ด๊าส่วนเขาก็อาจจะออกแนวลักษณะแบบมีโลกส่วนตัวหรืออะไรของเขาไปแต่พอคุณเข้ามาในชีวิตเขาอะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความ alert อยู่ในตัวเองเบาๆอะเหมือนคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้มันทำให้ความ introvert ของเขามันมีสีสันเหมือนคุณเข้ามาเป็น background ในชีวิตของเขาทำให้ชีวิตเขาไม่น่าเบื่อ นะคะฉะนั้นน่ะการที่คุณคบกับคนแบบเขาอะคุณต้องยอมรับในการมีโลกส่วนตัวแบบนี้ของเขานะเพราะว่า คนที่มีโลกส่วนตัวสูงเนาะแล้วคนที่แบบ กระตือรือร้นแบบคุณน่ะเวลาอยากจะเข้าหาเขาอะมันอาจจะทำให้เราไม่ชินกับความเงียบแบบนี้นะคะอาจจะไม่ชินกับการที่เขาแบบไม่ค่อย action หรือกว่าจะ action ก็ใช้เวลา พอเราไม่ชินแล้วเราก็จะตีความพลาดไปนะคะว่าเฮ้ยเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหรอฉันอยู่ในจุดอันตรายไหมที่ฉันจะทุ่มเทต่อไปนะคะ คุณคบกับคนที่ไม่ได้เหมือน กันกับคุณไม่ใช่สไตล์เดียวกับคุณน่ะในเรื่องของ พลังงานน่ะ <chuckles> นะคะโอเคมันก็จะแบบต้องทำความเข้าใจกันเยอะนะคุณต้องเรียนรู้กันเยอะๆนะมันถึงจะไปกันได้อะไม่งั้นธาตุน้ำคุณจะ sensitive คุณจะเจ็บของคุณเองคุณจะคิดมากทั้งๆที่ จริงๆแล้วอะ เขาก็มีใจให้คุณน่ะเขาก็คิดว่าเขาก็ทำในรูปแบบที่เขารู้สึกว่าดีที่สุดเหมือนกัน เขาจะ take action ยังไงกับธาตุน้ำคะ เขาจะ take action ยังไงกับธาตุน้ำหลังจากนี้ 1เหรียญ เขาจะ take action ยังไงกับธาตุน้ำ5ดาบนะคะ3ดาบอุ๊ยเขาจะ take action อะไรกับธาตุน้ำเหรอ แล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยคือเขาก็ไม่แสดงออกจริงๆนะบางทีคือกว่าจะแสดงออกหรือกว่าจะพูดแต่ละคำเนี่ยเหมือนดอกพิกุลกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากเขาจะเป็นลักษณะนั้นเลยอะ มันทำให้เราไม่เข้าใจความเงียบของเขาเลยธาตุน้ำเอาจริงๆนะเขาก็เงียบจริงๆจากไพ่เนี่ย เขาเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะเวลาที่เขารู้สึกอะไรกับคุณเขาจะรู้สึกเอาไว้ลึกๆอะไรก็ตามที่เขามองว่าเขายังทำเพื่อคุณไม่ได้อะเขาจะไม่สัญญาอะไรลวกๆนะ แสดงว่าเขาอาจจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างไม่เท่าธาตุน้ำไม่ถึงธาตุน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรสังคม อะไรก็แล้วแต่การใช้ชีวิตอะ คุณน่ะทำอะไรให้เขาได้มากกว่าที่เขาจะทำเพื่อคุณแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากทำให้คุณนะแต่ศักยภาพเขาตอนนี้มันยังไม่ถึงจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากทำให้นะเนี่ยเขาก็กลัวว่าตัวเขาจะดูแลคุณไม่ดีพอกลัวว่าเขาจะทำคุณเจ็บไหมอะ บางทีเขามาคิดมากนะเนี่ยเขาจะเอาเปรียบคุณไปหรือเปล่ามันเป็นการเอาเปรียบไหมหรือยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแสดงออกยังไงอะค่ะให้คุณรู้สึกไม่ drama ในใจให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เจ็บ บางทีความเงียบของเขาอะมันเป็นความเงียบที่เขากลัวเสียคุณนะ อือฮึเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ คือคุณกับเขาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่ จังหวะที่เขายังไม่ได้มีความพร้อมที่จะพิสูจน์หรือ พยายาม ให้คุณเห็นน่ะ คือไม่เท่าคุณน่ะคือพยายามพิสูจน์อะไรได้ไม่เท่าคุณ นะคะ บางทีอะความพยายามของคุณน่ะมันอาจจะทำให้เขาถ่อมตัวเองไปเลยทำให้เขาตัวนิดเดียวไปเลยนะทำให้เขาอะมาสะท้อนเนี่ยเหมือนมองตัวเองเลยว่า เขาอะเหมาะกับคุณหรือเปล่าจริงๆแล้วเขาเหมาะสมคู่ควรกับคุณหรือเปล่า นะคะ เขาจะไล่ให้คุณไปเจอคนอื่นเขาก็ไม่กล้าทำแบบนั้นน่ะ เพราะเขาอาจจะมองว่า มันจะดูเหมือนเขาดูขี้แพ้เกินไปหรือเปล่าเขาก็เลือกที่จะเงียบอะค่ะหรือทำอะไรให้คุณเงียบๆนะคะหรือทำอะไรในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้อะแต่เขาอะไม่ได้อยากให้คุณน่ะมองเขาแบบเข้าใจผิดอะว่าเขาไม่อินกับคุณเขาอะอินนะ เรามาดูบทสรุปกันเลยว่าบทสรุปแล้วยังไงคะบทสรุปคุณกับเขา2ดาบ4ไม้เท้านะคะ Devil บทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกกันลึกนะ แล้วก็ต้อง พยายามทำความเข้าใจกันให้มากกว่านี้ความสัมพันธ์ถึงจะ ไปต่อได้ อย่างยาวๆแต่กวางมองว่าความรักของคุณกับเขาเป็นความรักแบบระยะยาวนะความสัมพันธ์เนี้ย แต่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันเยอะๆนะคะเราอาจจะต้องเข้าใจกันให้มากนะ เฮ้ยต้องการอะไรในความสัมพันธ์ความเท่าเทียมเหรอ กวางมองว่าความเท่าเทียมในความสัมพันธ์น่ะมันไม่มีจริงหรอกเนาะ คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์มัน balance โดยที่ไม่ทำให้ใครจะต้องรู้สึกว่าใครเห็นแก่ตัวเข้าใจเปล่า คนที่มีทรัพยากรมากกว่าย่อมให้มากกว่าย่อมคือมันมีศักยภาพในการให้อะนะคะแต่ถ้าวัดกันเรื่องในเรื่องของการเงินมันจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราวัดกันในเรื่องของคุณค่าจิตใจอะมันเป็นการ support หรือให้กันด้วยตามกำลังหรือให้ในสิ่งที่เรามี ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียว เป็นเรื่องของความใส่ใจ ของขวัญราคาไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ถ้าต้องวัดว่ามันต้องเท่ากันขนาดนั้นนะ มันจะใช่ความรักได้ยังไง นะคะ ฉะนั้นกวางถึงบอกไงว่าการให้การรับเรามองกันที่คุณค่า ในสิ่งที่เขาตั้งใจให้หรือเราตั้งใจให้นะคะ โอเคนะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ มีชาวมังกรนะคะ มีชาวกัน มีชาวกรกฎนะ มีชาวตุลนะคะ มีชาวมิถุน มีชาวกุมนะคะ มีชาวพฤษภ นอกนั้นราศีธาตุอะไรก็ได้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอด ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย